สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับเรามา Be a ฉลามกันอีกแล้วนะครับหรือว่า Be a Shark นั่นเองเราจะจำลองการเป็นฉลามกันซึ่งโอ้โหแต่ละตัว
หลัง
เหมาะกับการเป็นฉลามมากดูนู่นดิเขากินกันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ฉันจะกินพวกแกให้หมดฉันจะฆ่าแก
ฉัน ฉันจะทำแกเป็นปลาซาชิมิ
ส่วนฉันจะทำแกเป็นหูฉลามบอกไว้ก่อนเลย
ก็ลองดูกินฉันได้ก็ลองดูนี่ฉันเป็นฉลามละ
มาเถอะนี่ฉันจะกินแกให้หมด
ฉันจะกิน
กินทั้งเจ้าต่อตอปิโดกินทั้งแกนนี่กระดูกเหี่ยว
ฉันกินปลาเล็กก่อน
แล้วก็กินทั้งบอดี้หัวโล้น
รอบเนี้ยนะฉันจะไม่ยอมใครเด็ดขาดเลยฉันน่ะโดนกินมาตลอดเลยเวลาเล่นอันเนี้ย
ฉันอ่อนไงแกนนี่
จะบอกว่าตอนนี้ปลาใหญ่ต้องกินปลาเล็กก่อนนี่เออ
แล้วปลาเล็กกินปลาอะไรอ่ะ
ปลาเล็กก่อปลาเล็กก็โดนกินไงนี่ไง
ส่วนแกก็โดนฉันกินอีกทีเพราะฉันอ่ะคือปลาฉลามคางดำ
ยากหน่อย <laughs> ปลาฉลามคานดำ
แกไม่รู้จักหรอว่าปลาฉลามคางดำเป็นไง
อุ้ย ไม่รู้อ่ะไม่เคยดูอ่ะเออจุ๊บ
เดี๋ยวนะ เขามีแต่ปลาหมอย่าง
ปลาหมออ่ะนะต้องเรียนมาสูงๆถึงได้เป็นปลาหมอเรียนตั้งกี่
คนละหมอ
คนละหมอแล้วโว้ย
ปี
โอ้โห
อุ้ยได้ล่อด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่
ไอ้ไอ้ไอ้เจ้าเจ้าเจ้าหมีอย่านะอย่าอย่า
เฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรอะเฮ้
อย่า
ย เฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะตัวอะไรอะ
ยายพุ่งสุดขีดแล้ว ไม่แกแกแกตามฉันไม่ทันหรอกฉัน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 จะปีกกว่าแกเยอะเลย
ตัวอะไรอะ อ๋อได้ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากรู้ว่าใต้น้ำมีอะไรอ่ะมันดำไม่ได้หรอมันดำไม่ได้นะครับมันได้แต่ข้างบนปลาฉลามอะไรเนี่ยดำไม่ได้โอเคน่าจะได้แต่ข้างบนนี้นะขึ้นเกาะได้ปะขึ้นเกาะขึ้นไม่ได้อุ้ยเฮ้ยเหมือนขึ้นได้เลย <laughs> โดน ปลาฉลามขึ้นเกาะ
เดี๋ยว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 
อุ้ยอุ้ย
ฉลามโลกไหนเนี่ยถามจริง
ฉลามขึ้นเกาะฮะ
อุ้ยเดี๋ยวจะจะตาย
ระวังนะ ปลาฉลาม
จะตาย
ปลาฉลามขึ้นบกจิ้งจกยัดไส้
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยยายขาดอากาศหายใจไอ้แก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 เป็นเป็นเป็นพวกแกเลยจะต่อตอร์ปิโดเอง
จะตาย มาดูดิ โอ้ อ้าว
โอแกเองแหละแกจะทำเรื่องขึ้นไปตามเจ้าต่อตอปิโดแล้วแกก็ตายเองก็มาโทษเจ้าต่อตอปิโด
ดูดิขึ้นก่อนแล้วมันดิ้นอ่ะ
ฉลามโลกไหนเนี่ยเป็นเป็นอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวนะลงเลยเนี่ยลงเลยเนี่ยโอ้ยหงายท้องแล้ว
ไหนดูดิ
อ้าวลงไม่
ขอดูหน่อย
เนี่ย
ได้
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
มานี่มานี่เดี๋ยวพาลงเดี๋ยวพาลงแห
ยา
ไหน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 ขอดูหน่อยขอ
มามา
เจ้าหมีเขาจะขอดูโ
ดูหน่อย
มาดูมาดูดิ
ห
ไหนดูหน่อยเป็นยังไงอะ
นี่ไงเนี่ยบนเกาะเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย
นี่ไง
เห็นพอดีเลยอะขอบคุณ
เน่
ใช่ไหม
ลองขึ้นมาดิอยากขึ้นมาปะ
ขึ้นไงอะ
<laughs> กดขึ้นมาเลยมันจะขึ้นมาเอง
ไม่ขึ้นอะดิเนี่ย
จริงเหรอ
ติดเนี่ยเนี่ยมันติดเนี่ย
อ่ะนี่ไงว้า ว้า
Oh my god.
อย่า no
อ้า อ้า ฉลามยากีฉลามอ้า
เจ้าบ้าเอ้ยมีอะไรให้เก็บบ้างเนี่ยครับ
อ้า อ้า ไอ้ปลาแดงปลากระพงแดงปลากระพงปลากระพง
ว้ายอย่า อย่า เฮ้ยจะจูงหนีละจ้า
ว้าว อ้า
ขอให้ยายมีชีวิตรอดสักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะ
ไม่ได้ ฉันไม่ให้แกมีชีวิตรอดหรอกบอกไว้ก่อนเลย
ใครก็ได้ช่วยยายด้วยครูบอดี้มาช่วยยายหน่อยแล้ว
โชคดีนะ
เออต้องรีบ
ใครเอ่ยข้างหน้าฉันเนี่ย
อ่ะโอ้โหทำไมเร็วจังเลย
หอมมัมมัมหน่อยเร็ว
ไปหม่ำที่อื่นไป
ว้ายว้ายว้ายแต้มแต้มแต้มสูงกว่าแล้ว เมื่อกี้ล้อเล่นล้อเล่นเมื่อกี้ล้อเล่นเป็นมุกเป็นมุกไงเจ้าต่อ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
มุกมันเป็นมุกไงอย่าทำอะไรเขาเลยนะตัวเอง
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ทำเหมือนมันเลยจะต่อตอปิโดฉันน่ะหมั่นไส้ไอ้เจ้าหัวล้านเนี่ยแหละพูดมากอย่าง
อย่าอย่าอย่าทำเขาเหมือนนี่พูดมากนะแกนี่
มามาจะต่อตอปิโดมากินฉันจะได้ไปเขมือบมันทีเดียว
นี่ไง เขมือบทั้งสองตัวเลย
ขอบใจมาก
พวกแกก็
ต่อยกันไหมแกนี่
มาไม่ล่ะต่อยกับฉันข้างบนเดี๋ยวไม่ต้องเป็นฉลามแล้วเดี๋ยวมามามา
ใครให้ใช้ความรุนแรงกันนี่
พวกแกก็เป็นเหยื่อทั้งนั้นแหละบอกไว้ก่อนเลย
อุ้ยดีแน่กินเลยเรียบร้อยโอ้ยอิ่มเลยเนี่ยปลาฉลามอุ้ยปลาตัวนั้นตัวใหญ่ต้องกินอันนี้ปลาถึงจะตัวใหญ่มากขึ้นมันเปลี่ยน skin ได้ป่ะเหมือนเกมอื่นอ่ะเหมือนแบบอื่นอ่ะร้านค้าเหรออ๋อเปลี่ยนได้เป็นแบบไซเบอร์เหรอไหนลองนี้ลองสัก สิบคนเดี๋ยวเราจะลองเปิดดู วู้มาเลยเฮ้ย map มันคุ้นๆมากเลย มาแล้ววู้ดี อันนี้สูงสุดใช่ปะอ่ะรีก่อนนะครับ reset นี่ยอม reset เลยมาให้เพื่อนๆดูกันมาแล้วฉลามใส่หมวกโอ้ยสุด cute อย่างนี้ก็ต้องเติมคูณสองอ๋อเพื่อความรวดเร็วนะครับ ปึ๊บโอเค อ่ะคูณสองแล้วแล้วก็ใส่โล่ป้องกันในการฟาร์มเอาไว้ นี่โล่เราประมาณสองนาทีทุกคนก็จะไม่มีใครกินเราได้
ขนาดนี้ไม่เติม วี ไอ พี ซะเลยล่ะ
ขี้เกียจอ่ะขอเติมแบบเบาๆก่อน
โอ้โห
ดิเอ้ยใครอ่ะ ที่หนึ่งอยู่นู่นเราต้องไปยั่วยุมันหน่อย ว้าวว้าวงาบ
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
งาบ
อุ้ยไอตัวนี้เหรอไอแมลงเม่าตัวนี้นะฉันไม่กินแกหรอกเชื้อโรค
โอ้โห
เชื้อโรคแกปลาเชื้อโรค
โอ้อะไรเนี่ย
ไม่เหลือข้อดีเลย
อะไรเนี่ย
พยาธิบอกไว้ก่อนจะไม่กินแกหรอก
ฉันคือปลาฉลาม
ฉันไอพยาธิไม่ใช่ปลาฉลามแกปลาพยาธิบอกไว้ก่อนเลย
ไม่ฉัน
ไม่จะพิสูจน์หน่อยทีว่าฉันจะกินแกได้เอง
นี่พิสูจน์ให้ดูเลย
ฉันคือ Baby Shark
แกไม่ได้ Baby Shark หรอกแก baby บัก
ไม่ฉันคือเจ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 อ
ไม่ไม่วิ่งวนว่ายในแถวเนี้ยฮะแกเป็นเห็บฉลามเหรอฮะ
ก็แสดงอานุภาพให้ดูว่าแกจะต้องกลัวฉัน
ต้องกลัวแกแกตัวเล็กกระจ้อยลอยฉันตัวใหญ่กว่าแกแกต้องกลัวฉันดิ
อ่ะก็ดูดิแกยังกินฉันไม่ได้เลย
ฮะทำไมฉันจะกินแกไม่ได้ฮะ
ก็ดูดิเห็นปะ
ไหนทำไมฉันจะกินแกไม่ได้
ไม่มีทางอ่ะกินให้ดูดิ ลองกิน
ไอ้ดอนเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยฮะ
อ่ะเอาให้เข้าปากเลยอ่ะให้เข้าปากเขาเลย
เอ๊ะเราลองขอลองหน่อยดิมันอาจจะไม่ได้เหลี่ยมเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหมุนก่อนหมุนก่อน
ยากหน่อยน้องน้องหมี
นี่เนี่ย ยากเหรอฮะยากเหรอว่าน้องหมีเหรอฮะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวนะโลหมด
โล่หมด
ฮะ
เดี๋ยวนะ
โล่หมดเอาเลยหมี
ฮะฮะโลหมดเหรอฮะ
โอ้ my god ช่วย
เอาเลยเอาเลยฉัน
ฮะ
ด้วย
โลหมดเหรอ
เชียร์
<laughs> ช่วย
ไป
เอาเลยหมีเอาเลยเอาเลย
ด้วย
เอาไปฮะอุ้ยเดี๋ยวก่อนตัวใหญ่มันวิ่งช้าอุ้ยน่าเกลียดอ่ะ
ไม่เห็น ไม่เห็นดีเป็นไง
น่าเกลียดนะดูดิน่าเกลียดน่าเกลียด
ไม่ทำเงี้ยโอ้โห
โอ้น่าเกลียดน่าเกลียดอะเดี๋ยวนี้
เอ้า มันมีโล่
โอ้ขึ้นมานี่น่าเกลียดน่าเกลียดดูดิ
ไม่มันมีโล่ให้เก็บไม่เห็นเหรอเนี่ย
ฮะ เหรอนี่ไงงับเลย
อ่ะอ่ะ
เรียบร้อย
มีโล่ให้เก็บแล้วก็ได้โล่ด้วย
เอ๊
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไง
ทำไมมาทางเนี้ยเอ้ยใจเย็นๆว้ายไปแล้วอย่าหมี
ไม่จะมากินแกอีกตัวไงบอกว่าโล่
หมีอย่าทำอย่ากลัวแล้วหมีอย่าอย่าหมี
เอางับหน่อยเอางับงับงับ
อย่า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 เอาหมอบหมอบหมอบดีๆหมอบดีๆเอาไม่หนีแล้วไม่หนีแล้ว
ของงับ ฮะไม่ดีก็อยู่นิ่งๆดีอ่ะอยู่นิ่งๆไม่ต้องตกลงแล้วเป็นอาหารของฉันซะ
เอาหมอบหมอบหมอบ หมอบหมอบเฮ้ยเดี๋ยวตกลงก่อนตกลงก่อน
ฉลามแฮกเกอร์มาแล้ว ว้าวดีเป็นไงเป็นตัวเลขเหมาะสมที่จะเป็นแฮกเกอร์นะครับในทะเลแห่งนี้เพื่อความรวดเร็วต้องรีบฟาร์มก่อนนะครับก่อนที่คนอื่นจะไปเอ้ยมีแลกเปลี่ยนด้วยเหรออ๋อแลกเปลี่ยนอะไรให้เจ้าหมีได้บ้างอะส่งไปแล้วอะไม่รู้คืออะไรทุกคนอ๋อส่งฉลามเราส่งให้เจ้าหมีได้ใช่ปะ เนี่ย
ขอบคุณครับผมรับเลยหมดแล้วยอมรับแล้ว
ได้ปะได้ตัวใหม่ปะ
ไหนไปเปลี่ยน skin บ้างสิ
ขอมั่งได้อะเปล่าครับ
ฮะ
ไหน
ยายอยากได้ด้วย
ไหนไหนแกนนี่คูบอาคูบดีก่อนเป็นปลาใส่หมวกแล้วกันอาคูบดีใส่หมวก
โอเคกดแล้ว
อ่าโอเคแล้วไปเปลี่ยนแล้วก็แกนนี่
อ่า
นี่ครับ แกนนี่หรอกดยอมรับ
จอมยับ
แกนนี่เอาระดับแบบต่ำๆไปแล้วกัน
ฮะแกนี่แกต้องถูกกันเหรอว่าทำไมฉันต้องได้ระดับน้อยๆด้วย
ไอ้ทำไมมันกดไม่ได้แกนนี่ไม่ได้กดยอมรับอ่ะ
ฉันกดยอมรับไปแล้วนะ
มาเยี่ยว มาแล้ว
ไหนกดอีกดิ
ปลาปลาเหล็ก
อ่าแต่ก็กดยอมรับจึ๊ก
โอเคเหลือแค่กดยอมรับเรียบร้อยอุ้ยเจ้าหวีนี่ไงระดับก๊อตเลยไหนขอดูดิมันขึ้นเท่าไหร่ระดับก๊อตโหดมาก
ปลาเหล็ก ค่ะเจ้าต่อตอปิโดมีตัววิ่งมาทางนี้ด้วยเนี่ยดูดิ
มาแล้วมาแล้ว
นี่เจ้าหวีถ้าแกกินอ่ะแกจะได้ยี่สิบสี่กะโหลกเลยตัวเนี้ยแบบ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ถ้ากินอ่ะได้ยี่สิบสี่กะโหลก
มีหมวกด้วยตัวหมวก
มาคูบดีเป็นหมวกนี่ไง
นี่มีหมด ใช่
อ่าข้างหลังระวังมันจะมา
ไอ้
ว้า
กินพวกเรา
ตกใจตกใจตกใจโอ้ยโอ้ยโอ้ย
วว้า ว
อีแล้วตัวใครสลายเรือ
สละเรืออะไรล่ะสละปลาต่างหากล่ะ
เราเป็นฉลามใจเย็น
เออ เราอะถูกล่าอยู่เจ้าหมี
วิ่งหนีเร็วรอให้ฉันเติบใหญ่ฉันจะมากินพวกแกอีกรอบ
ฉันคือแฮกเกอร์ส่วนเจ้าหมีก็คือ cyberpunk นะครับเป็นตัวฉลามหุ่นยนต์
พลาดด้วยบอกไว้ก่อนเลย
cyberpunk พลาด โอเค
One eternity later.
อ่ะทุกคนเกมนี้มันก็จะมีแบบฟาร์มอัตโนมัติใช่ไหมเนี่ยพอเรากดปุ๊บใช่ไหมมันก็ไปกินปลาแบบ auto เนี่ยเขมือบนี่เขมือบไพ่ใช่ปะแต่มันก็มีข้อเสียนะให้ฟาร์ม auto แล้วเราไม่อยู่หน้าจอ ข้อเสียก็คือ เปิดฟาร์ม auto ไว้แล้วตัวเองไม่อยู่ ติด <laughs> ปลาเกยตื้น
เดี๋ยวนะทำไมดิ้นเป็นปลาสลิดโดนทุบหัวอย่างนั้นนะ
<laughs> เอา
เหมือนจะหลุดละเหมือนจะหลุดจากจากบั๊กละ
เมื่อกี้ยังปลาเกยตื้นอยู่เลยเจ้าหมี แล้วอีกอย่างอ่ะทุกคนถ้าเปิด auto ไว้อ่ะมันชอบเข้าไป วี ไอ พี อ่ะเอออยู่ๆก็เข้าไป วี ไอ พี เฉยโอ้เจ้าหมีฟาร์มสบายเลยแก วี ไอ พี เหรอเนี่ยมันไม่อยู่หน้าจอนะทุกคนมันไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวจะกลายเป็นปลาเกยตื้นเอ้าพวกเองก็อยู่นี่เหรอเนี่ย
อยู่ดิ
ใช่ ยายอยู่นี่
อยาก คือเข้าใจไหมว่าเราก็อยากเห็นปลาสลิดโดนทุบหัว
นั่นน่ะสิ เรามาร่วมกันเขมือบเจ้าหมีกันมาเรามาหัวกัน
ใช่
ได้เลยมามาลงมือกันเข้าเบือบเจ้าหมี
ร่วมมือกันร่วมมือกันร่วมมือกัน
อ่ะ
กัน
ได้เรามาร่วมมือกันแกอย่าเข้าใกล้ฉันแกจะกินฉันเหรอ
ฉันจะไม่ได้จะกินแกฉันไม่เคยคิดร้ายกับแกเลยนะเจ้าต่อตอร์ปิโด
อย่ายุ่งกับคนให้ skin ฉันแกนี่อยากโดนเคี้ยวไหม
แกแหละจะโดนฉันเคี้ยวก่อน
พูดมาก
เออ ได้เดียเรียบร้อย
อย่ามาใกล้กับคุณหนูของฉันนะเว้ย แกนี่
เออ
รู้ซะมั่งที่คนให้ skin
อีเน่
มันกดล้างแค้นนะ
อ้าวตะ ตายได้ไงอ่ะ
แกนี่กดแก้แค้น
วาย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 
โอ้ยเดี๋ยวไม่ช่วยด้วยฉันโดนไล่
ไม่นะเจ้าต่อตอร์ปิโด
ว้าย โอ้
ไม่
กดแก้แค้นเลยกดแก้แค้นจบนี่แน่
ไม่เรียบร้อย
เย้ ชมน้ำหน้าประกาศมาก
เรียบร้อย แก้แค้นเลย หน่อยแน่
หมดกัน
เออ ไหนเจ้าหมีมันอยู่ไหนคูบอดี้
อีกแล้วดิ้นดิ้นเป็นปลาสลิดโดนทุบหัวอีกแล้วเนี่ยอยู่บนบกเนี่ย
จริง จริงเหรอถ่ายไว้อยู่ปะถ่ายไว้อยู่ปะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่นะถ่ายอยู่
ไหนไหนไหนไปดูดิอีกแล้วเหรอ
ดูดิดูดิ อีกแล้วอีกแล้ว
อะไรเนี่ย
นี่มันชอบหรืออะไรเนี่ยมันชอบเหรอ
ไปด้วยหมีเกยตื้น
ไหน
หมีเกยตื้นไปด้วย
ไอ้ ยายจะช่วยยังไงอะยายช่วยไม่ได้นะ
ไปด้วย หมีเกยตื้น
วายวาย
อีกแล้วเหรอ
แล้วเหรอเนี่ย
หมีเกยตื้นเงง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 
ฉลามมันอยู่ในน้ำ
เงงเงง
ไม่ได้อยู่บนบก
อ่าหมีเกยตื้นหมีเกยตื้น
นี่อา
ว้า
อา อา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 อย่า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 ทำอย่า
ว้าย ว้ายเพนแล้วว้า ว้า
งับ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 เรียบร้อยแผน
อะ
สลิด
ว้า
ปลาหมอคางดำ
อะไรแบบปบอกคางดำอะไร
หมอคางดำดิ้นน้ำบอกไว้ก่อนตายยาก
อ่ะ ดูดิ ดูข้างล่างนะสิในที่สุดเจ้าหมีมันก็ครองทะเลแห่งนี้ส่วนพวกเราก็ได้แต่ยืนมองดูมันดูมันข้างล่างโอ้โห
ใช่อ้าวโห
เอาจริงๆนะพอเห็นอย่างเงี้ยมันมีเพลงหนึ่งเล่นเข้ามาในหัวเลย
เพลงอะไรเหรอ
ได้แต่มองแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
โอ้อะไร
โอ้เพลงอะไรเขาเนี่ย
เออโอเคทุกคนก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับในที่สุดเจ้าหมีก็เป็นเจ้าเอาอีกแหละ เป็นเจ้าแห่งฉลาม
นี่ก็ชอบเหลือเกิน
ติ๊ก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลอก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 
ไปเหอะพวกเราบ๊ายบายเอานี่ใครอ่ะ
บ๊ายบาย
เออไปแล้ว
อุ๊ย ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
บาย